สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เอวาให้กำลังใจหนุ่มแกร๊บสู้ชีวิตเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่มีฐานะทางบ้านเพียบพร้อมอย่างมากและก็มักจะทำบุญช่วยเหลือสังคมอยู่เสมอซึ่งต่างนับว่าเป็นเหตุการณ์น่าประทับใจจนแฟนคลับพากันชื่นชมในน้ำใจสำหรับเอวาปวรวรรณวีระภุชงค์นักแสดงจากหกจากครับจานยูทูบเบอร์สาวทายาทหมื่นล้านธุรกิจยาแบรนด์ดังและธุรกิจโรงแรมชื่อดังเผยโมเมนต์เจอแกร็บหนุ่มผู้บกพร่องทางการได้ยินสู้ชีวิตล่าสุดเอวาปวรวรรณโพสต์วิดีโอขอบคุณโชคในความบังเอิญที่ได้พบกับหนุ่มแกร็บดังกล่าวที่มีชื่อว่าซันหนุ่มที่ไม่ย่อท้อสิ้นหวังเพื่อสร้างพลังบวกเป็นกำลังใจให้กับคนอื่นๆที่สู้ชีวิตอีกมากมายก่อนที่จะมอบยาที่มีอยู่ภายในบ้านให้ด้วยความห่วงใยทั้งนี้เอวาปวรวรรณได้กล่าวความในใจว่าพี่ซันเป็นพลังบวกมากๆค่ะในวันนี้และพี่ซันยังบอกอีกด้วยว่าน้องชายเป็นคนสอนเล่นตอนแรกเอวาก็งงเพราะเอวาโทรหาและพี่ซันไม่พูดขอบคุณฮีโร่ที่ไม่ได้ใส่ชุดเกราะผ้าคลุมพวกเราทุกคนคือฮีโร่ในชีวิตตัวเองเป็นกำลังใจให้พระอาทิตย์ทุกดวงและพี่ซันนะคะและขอบคุณโชคชะตาที่พี่ซันได้มาส่งของที่บ้านหนูค่ะและเป็นแรงบันดาลใจให้ชีวิตหนูท่ามกลางเสียงชื่นชมที่เข้ามาส่งอีโมจิปรบมือให้อย่างมากมายพร้อมทั้งสนับสนุนให้กำลังใจผู้ที่สู้ชีวิตไม่ถอยว่าคุณเอวาเป็นผู้มีจิตใจอ่อนโยนปฏิบัติดีจริงๆดีใจที่มีโอกาสแล้วแบ่งปันเป็นแบบอย่างที่ดีค่ะอีกท่านบอกว่าขอบคุณแทนพี่เขาด้วยนะครับอย่างน้อยสิ่งเล็กๆก็ยังมีมองเห็นนี่นะครับคนทำมาหากินก็ต้องดิ้นรนกันไปอีกท่านบอกว่าน่ารักมากเลยค่ะขอบคุณที่น้องเอวาเป็นเด็กที่มีจิตใจดีแบบนี้นะคะและจริงอย่างน้องเอวาพูดเลยการเห็นพี่ซานเป็นกำลังใจให้พี่ได้จริงค่ะเป็นต้นท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ